สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะขึ้นบทที่ 7 นะคะ เรื่องการวัดน้ำหนัก เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการวัดน้ำหนักคืออะไรนะคะ การวัดน้ำหนักนะคะก็คือการชั่งน้ำหนักนั่นแหละนะเราต้องเรียนรู้ไว้นะคะว่าการชั่งน้ำหนักนะคะ อย่างนักเรียนไปตลาดอย่างเงี้ยเราต้องการจะซื้อของนะคะนักเรียนอาจจะไม่ได้ไปเองไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ การที่เราจะซื้อของเนี่ยสมมุติอยากได้ส้ม10ลูก เราก็ต้องไปชั่งน้ำหนัก เพื่อที่จะได้ รู้ว่าเราซื้อก็คือมันหนักเท่าไหร่แล้วก็จ่ายเงินให้แม่ค้าใช่ไหมคะอันนี้เราต้องเรียนรู้นะคะเพราะว่ามันจะถ้าเราเนี่ยอ่านน้ำหนักไม่เป็นนะคะ มันก็จะมีผลทำให้ เราเนี่ยอาจจะโดนแม่ค้าอะไรโกงได้นะคะ การวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายป.1 เราก็เรียนอย่างง่ายไปก่อนเนาะ นะคะ เครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายนะคะซ้ายกับขวานะคะ อันแรกเลยนะคะขึ้นมาอ่านตามครูค่ะ สออีงอสิงไม่เอกสิง
ไม้เอกสิ
ทออีทีไม่เอกที่
ทออีทีไม้เอกที่
สิ่งที่
สิ่งที่
หอนออะกอหนัก
หนออะกอหนัก
กวอากวาไม่เอกวา
กออา
โดยปกติแล้วนะคะของที่หนักกว่าเนี่ยมันจะต้องแบบลงมาต่ำใช่ไหมแบบว่าสมมุติว่าเวลาเราถือ กล่องอะไรก็ได้ที่มันหนักเนี่ยเราจะแบบ ยกไม่ไหวใช่ไหมมันก็ต้องติดพื้นใช่ไหมคะฉะนั้นรูปแรกนะคะก็เป็นมะละกอสุกกับมะละกอดิบ นักเรียนคิดว่ามะละกอสุกหรือมะละกอดิบหนักกว่าคะ ดูซิ สุกหรือดิบคะ มะละกอ
ดิบ
ดิบนะคะ หนักกว่าก็วงมะละกอดิบไปนะ หนักกว่าก็จะแบบ ยกไม่ไหวอะยกไม่ไหวก็ต้องติดพื้นใช่ไหมคะส่วนของที่มันเบาเนี่ยเราก็ชูก็คือสูงขึ้นนะ ของหนักก็จะอยู่ต่ำของเบาก็จะอยู่สูงกว่านั่นเองนะคะรูปต่อมาค่ะทุเรียนกับส้มโอ ดูซิอะไรหนักกว่าทุเรียนหรือส้มโอคะ ทุเรียนก็วงกลมทุเรียนนะคะ เดี๋ยวอ่านตามข้อ 2นะคะ สออีงอสิงไม่เอกสิง
ทออี งอสิงไม้เอกสิ่ง
ทออีทีไม่เอกที่
ทออีทีไม้เอกที่
บอเอาเบา
บอเอาเบา
กวอากว่าไม่เอกกว่า
กอ
สิ่งที่เบากว่านะคะก็จะตรงข้ามกับสิ่งที่หนักกว่าในเมื่อหนักกว่ามันอยู่ต่ำฉะนั้นเบากว่าก็จะอยู่สูงขึ้นไปนะคะอยู่สูงกว่าอ่ะ แตงโมผลใหญ่กับแตงโมผลเล็กอะไรเบากว่าคะ ผล ใหญ่หรือผลเล็กผล เล็กค่ะผลเล็กเบากว่านะคะ แล้วก็รูปต่อมาก็คือ ส้มกับมะม่วงอ่ะดูสิส้มกับมะม่วงอะไรเบากว่าคะ
ส้ม
ส้มเบากว่านะคะ ทีนี้ด้านล่างนะคะรูปภาพครูมันจะเบี้ยวหน่อยนึงนะแต่ว่านักเรียนก็ดูของตัวเองนะคะ เขาถามนี่บอกว่า สออีงอสิงไม่เอกสิง
สออิ งอสิงไม้เอกสิ่ง
ทออีทีไม่เอกที่
ทออีทีไม้เอกที่
หอนออะกอหนัก
นอ หนัก
ทอเอาเทาไม่เอกเท่า
ทอเอาเทาไม้เอกเท่า
กออะนอกัน
กออะ นอกัน
สิ่งที่หนักเท่ากัน
สิ่งที่หนักเท่ากัน
สิ่งที่หนักเท่ากันนะคะดูจากรูปภาพก็คือแขนนะคะแขนของเครื่องชั่งน่ะก็จะอยู่ในระดับเดียวกันนะคะก็จะแบ่งเป็นคู่ก็คือ มะเขือเทศกับลูกพลับ แล้วก็แอปเปิลเขียวกับส้มอะไรที่หนักเท่ากันคะระหว่างสองตาชั่งนี้ตาชั่งแอปเปิลลูกพลับหรือตาชั่งแอปเปิลเขียวส้ม ก็จะเป็นตาชั่ง มะเขือเทศลูกพลับ คุณครูพูดอะไรไปหรือเปล่ามะเขือเทศลูกพลับนะคะเพราะว่าจะเป็นเท่ากันนั่นเองนะคะส่วน แอปเปิลเขียวกับส้มก็จะมีความเอียงนะคะตาชั่งเอียงแสดงว่ามันไม่เท่ากันนะคะ ต่อมาหน้า170นะคะอันนี้ก็จะเหมือนกับหน้า169นะคะก็เหมือนกับข้อ1นะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะขยายดูนะคะ วงกลมล้อมรอบคำตอบนะคะ ข้อที่1สิ่งที่หนักกว่า นักเรียนดูอะไรสิ่งที่หนักกว่าก็คือต้องอยู่ต่ำลงใช่ไหมคะก็จะเป็น ลำไยไหมลำไยกับมะยงชิดค่ะอะไรหนักกว่าคะ
ลำไย
ลำไยหรือมะยงชิดตอบ
ลำ
ลำไยนะคะลำไย แล้วองุ่นกับลำไยล่ะคะ องุ่นกับลำไยอะไรที่หนักกว่าคะ ก็ลำไยนะคะ ข้อที่สอง สิ่งที่เบากว่าก็จะตรงข้ามกันเบากว่าก็จะสูงขึ้นนะคะ นั่นก็คือส้มโอกับแตงโมอะไรเบากว่าคะ ส้มโอกับแตงโมที่เบากว่าก็คือ
ส้ม
ส้มโอแล้วก็รูปอีกรูปหนึ่งก็เป็นมะพร้าวใช่ไหมมะพร้าวกับส้มโออะไรเบากว่าคะก็เป็น
ส้มโอ
ส้มโอค่ะ ช่องที่สามนะคะ ช่องที่สามเนี้ยก็จะมี ตาชั่งอยู่สามเครื่องนะคะเขาถามสิ่งที่เบากว่าสิ่งที่เบากว่านะคะ อันแรกก็คือ แอปเปิลกับส้ม นะแอปเปิลกับส้มอะไรเบากว่า
ส้ม
เบาก็คือจะสูงขึ้นใช่ไหมลอยขึ้นก็คือแอปเปิลนะคะ รูปที่สองเครื่องชั่งที่สองนะคะก็จะเป็นมะเขือเทศกับแอปเปิลค่ะ อะไรที่ลอยสูงขึ้นคะ
ส้ม
แอปเปิลนะคะแล้วก็สุดท้ายแอปเปิลกับลูกพลับอะไรที่ลอยคะ แอปเปิลนั่นเองนะโอ้ง่ายมากเลยนะคะ
โอ
หน้าต่อไปนะคะ อันนี้ให้เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะก็คือให้นักเรียนเติมคำว่าสะกดตามค่ะหอนออะกอหนัก
หนออะกอ
กวอากวาไม่เอกกว่า
กว อากวาไม้เอกกว่า
เดี๋ยวคุณครูขอดูนะว่าคุณครูได้ ขยายให้นักเรียนมีขยายนะ ต่อมาค่ะบอเอาเบา
บอเอาเบา
กวอากวาไม่เอกกว่า
ก
นะคะหรือหอนออากอหนัก
อื อ
ทอเอาเทาไม่เอกเท่า
ทอเอาเทาไม้เอกเท่า
กออะบอกกับ
กอ อะ
หนักเท่ากับ
หนักเท่ากับ
นี่คุณครูยังไม่ได้ขีดเส้นใต้หนักกว่านะคะก็คือว่าของนะคะมันก็จะมีของที่แบบ อันที่หนักกว่าอันที่เบากว่าแล้วก็ของสองชิ้นเนี่ยมันมีน้ำหนักเท่ากันก็คือหนักเท่ากับนะคะนักเรียนดู รูปแรกนะคะเครื่องชั่งแรกกออุงอกุงไม่โทกุ้ง ปออูปูมออามาไม่โทมาปูมา
ปออูปูมออามา ไม้โท
นะคะดูนะคะกุ้งเนี่ยอยู่ไหน กุ้งก็จะอยู่ฝั่งนี้นะกุ้งเป็นยังไง มันลอยขึ้นแสดงว่ามันหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับคะ มันเป็นยังไงคะมันจะ เบากว่าค่ะ บอเอาเบากวอากว่าไม่เอกกว่า เบากว่าเขียนแล้วสะกดด้วยนะคะ บอเอาเบา กวอากว่าไม่เอกกว่าเบากว่า รูปต่อมานะคะ หออยหอย
ยอ อ
หอมออึกอหมึก ดูนะคะ สองข้างมันเป็นยังไง มันเอียงไหมมันไม่เอียงนะคะมันตรงกันแสดงว่ามันเป็นยังไง เท่านะคะเราก็จะเขียนว่าหนักเท่ากับนะคะหอนออะกอหนัก
ห
ทอเอาเท่าไม่เอกเท่า
อ
กออะบอกกับ ต่อมานะคะ ปออูปู
อูปู
ทออะทะ
ทออาทะ
ลอเอเล
ลอเอ
ปูทะเล
ปูทะเล
ปอลออาปลา
ปอลออาปา
อะไรปูทะเลปูทะเลลอยขึ้นไปแสดงว่าเป็นยังไงคะหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับคะ ก็จะ ถ้ามันลอยขึ้นก็จะเป็นยังไงคะเบากว่านะคะ บอเอาเบา
บอเอาเบา
กวอากว่าไม่เอกกว่า
กวออา
ต่อมานะคะก็จะเป็นสะกดนะคะหออะกอผัก
หออะกอผัก
ชออีชี
ชออีชี
ผักชี
ผักชี
ผักชีตอนนี้กำลังดังเลยนะเพราะว่ามันแพงมากใช่ไหมคะ ตอโอนอตนไม่โทต้น
ตอ
หออมหอม
หอ ม
หออมหอม
หอ
ผักชีเป็นยังไงผักชี เบาหนักเบาหรือหนักเท่ากับคะผักชีอันนี้มันใกล้ๆกันนะแต่ว่ามันไม่เท่ากันนะคะ ผักชีก็เป็นยังไงลอยผักชีก็จะ เบากว่าค่ะ บอเอาเบา
บอเอาเบา
กวอากว่าไม่เอกกว่า
กวอา
เบากว่า
เบากว่า
ข้อสุดท้ายนะข้อสุดท้ายของหน้านี้นะของหน้านี้ ก็จะเป็น บวบนะคะบออัวบอบวบ
บออัว บอ บวบ
แล้วก็ฟออะกอฟัก
ทออะกอฟัก
ทอองอทอง
ทอองอทอง
ฟักทอง
ฟักทอง
อาบวบกับฟักทองเป็นยังไงคะแขนตาชั่งมีความเอียงไหม ไม่มีนะคะแขนตาชั่งก็คือเท่ากันแสดงว่าเขาต้องสองอย่างนี้เป็นยังไงคะ หนักเท่ากับนะคะ หอนออะกอหนัก ทอเอาเทาไม่เอกเท่า
ทอเอาเทาไม้เอกเท่า
กออะบอกกับ
กออะ บอกั
หนักเท่ากับ
หนักเท่า
รูปต่อมานะคะ คะนาคออะคะ นออานาไม่โทนา คะนาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือผออะกอผัก บออุงอบุงไม่โทบุ้ง ผักบุ้งอ่ะคะน้าคะน้าเป็นยังไงคะ คะน้าจะ อยู่ต่ำกว่าใช่ไหมแสดงว่ามันเป็นยังไงมันหนักกว่าค่ะ หอนออะกอหนัก
หอนออะกอ
กอวออากวาไม่เอกกว่า
กอ
หนักกว่า
หนักกว่า
ต่อมานะคะข้อ แบบฝึกหัดนะคะ 7.2 หน่วยน้ำหนักที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ หน่วยมาตรฐานนะก็คือน้ำหนักที่นักเรียนเนี่ยไป ตลาดแล้วเห็นไหมคะใช้เครื่องชั่งอย่างนั้นนะเรียกว่าได้มาตรฐาน แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบไม่มาตรฐานนะคะ จะให้นักเรียนหันรู้จักการชั่งน้ำหนักก่อนนะคะนักเรียนดูนะคะรูปแรกเนี่ยจะเป็นรูปผักชีนะคะแล้วเขาเขียนคำว่าหนักเท่ากับนะคะ <coughs> เดี๋ยวเราจะพาอ่านก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเจอซ้ำก็จะไม่ต้องอ่านแล้วอย่างคำนี้ฝออาฝา
ฝออาฝา
ขออัวดอขวด
ขออัว
ฝาขวดนะคะนักเรียนหนักเท่ากับก็คือนักเรียนนับสิคะว่าฝาขวดในรูปภาพนะคะมีทั้งหมดกี่ฝานับนะคะ1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมดกี่ฝาคะ7ฝาฉะนั้นก็มันหนักเท่ากันแสดงว่าก็คือ7ฝา7นะคะ ต่อมา ก็ ผักชีเหมือนเดิมนะคะเขียนว่าหนักเท่ากับลูกแก้วลออูกอลูก
รอ แก่ลูก
กอแอวอแก้วไม่โทแก้ว อ่ะมีกี่ลูกคะนับลูกแก้วนะคะก็มีอยู่1 2 3 4อ่ะมีลูกแก้วกี่ลูกคะ4ลูกนะคะ ก็คือมัน4ลูกกันหนักเท่ากัน อ่ะข้อต่อมานะคะ ส้มโอหนักเท่ากับลูกแก้วอ่ะนักเรียนก็นับเลยลูกแก้วมีกี่ลูกคะนับ1 2 3 4 5 6กี่ลูกคะ6ลูกก็ใส่เลข6ไปนะคะ ส้มโอหนักเท่ากับบล็อกไม้อ่ะบล็อกไม้เนี่ยนักเรียนสังเกตดีๆนะว่าตรงบล็อกเนี่ยมันจะมีส่วนที่อยู่ติดกับ ถาด นะคะถาดเนี่ยมันจะมีปากมันขึ้นมาใช่ไหมคะส่วนที่มันปากมัน สูงขึ้นมาเนี่ยมันจะบังบล็อกแถวหนึ่งอยู่นะ สังเกตดูดีๆนะคะมันจะบังบล็อกอยู่แถวหนึ่งนะคะอ่ะนับสิคะบล็อกมีทั้งหมดกี่บล็อก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะมีอยู่12บล็อกนะคะเพราะว่ามันจะมีส่วนที่อยู่ ตรงถาดอ่ะมันจะมีปากถาดอ่ะบังขึ้นมานะคะ อ่ะข้อนี้นะมีเครื่องชั่ง ข้อนี้นะคะจะมีตาชั่งอยู่2ตาชั่งแต่จะมีคำถามมาอยู่3บรรทัดนะ อ่ะทีนี้เราค่อยๆมาทำทีละคำถามนะคะคำถามแรกนะ เนี่ยตรงนี้ที่ต้องใส่คำตอบนะคะลูกแก้ว หนักเท่ากับบล็อกไม้อ่ะลูกแก้วกับบล็อกไม้ก็จะเป็นอันแรกนี้นะคะลูกแก้วกับบล็อกไม้ก็จะเป็นอันแรกนี้อ่ะลูกแก้วมีกี่ลูก นับ1 2 3 4อ่ะลูกแก้วมี4ลูกใช่ไหมคะก็ใส่เลข4ลงไปนะคะ แล้วบล็อกไม้ล่ะคะ บล็อกไม้เนี่ยจะเหมือนกับไอ้ข้อบล็อกไม้12บล็อกข้างบนนะคือตรงที่ว่ามันจะมี1กับ2อ่ะที่อยู่ตรงถาดอ่ะ ที่อยู่ตรงถาด ตาชั่งอ่ะมันจะโดนบังนิดนึงนะคะฉะนั้นบล็อกไม้นับได้เท่าไหร่คะบล็อกไม้นับได้1 2 3 4 5 6 7 8บล็อกไม้นับได้เท่าไหร่คะ8บล็อก บล็อกไม้นะคะมีทั้งหมด8บล็อกนะคะ ฝาขวดราคานับค่ะ1 2 3 4 5 6 7นับได้7นะคะ ทีนี้ ข้อสุดท้ายของหน้านี้นะเขาถามลูกแก้วกับฝาขวดค่ะ ลูกแก้วเท่าไหร่ กับฝาขวดเท่าไหร่อะลูกแก้วเรานับแล้วไม่ต้องนับอีกก็ได้อะลูกแก้วได้ ลูกแก้วนับได้เท่าไหร่คะ ได้4นะคะแล้วก็ฝาขวดได้7นั่นเองนะคะ นั่นก็คือว่าในเมื่อทั้งลูกแก้ว4ลูกนะคะกับ บล็อกไม้ ฝาขวดเนี่ยมันหนักเท่ากับ8บล็อกเหมือนกันนะคะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะหนัก เท่ากันนะลูกแก้ว4ลูกกับฝาขวด7ฝานะคะ หน้าต่อมานะคะ อันนี้ก็ให้วงกลมล้อมรอบนะ คำตอบนะมาดูค่อยๆดูทีละข้อนะคะ ข้อที่1เนี่ยเป็นขวดน้ำนะนักเรียนดูนะคะขวดน้ำ1ขวดนะคะเท่ากับ ลูกแก้วกี่ลูก นับเลยค่ะ
หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9นับได้กี่ลูกคะ9ลูกก็วงกลมเลข9ไปนะคะ ทีนี้มาดูตรงที่มีพี่ผู้หญิงใส่แว่นนะคะพี่ผู้หญิงคนนี้ เขาก็สงสัยว่า แล้วถ้ามันไม่มีลูกแก้วอยู่ในถาดเลยนะคะ เนาะ ขวด1ขวด มันก็เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งค่ะขวด1ขวดเท่ากับ ลูกแก้ว9ลูกใช่ไหมเท่ากับ9ลูกแก้วใช่ไหม ถ้าขวด1ขวด อันนี้ก็ไม่งงนะขวด1ขวดก็คือลูกแก้ว9ลูกอะค่ะ ขวด1ขวดก็คือลูกแก้ว9ลูกนะ ทีนี้ต่อมาอันนี้นะคะ จะไม่เหมือนกับข้างบนแล้วนะคะ รูปแรกจะเป็นรูปชมพู่ ชมพู่1ผล มีเท่ากับลูกแก้วกี่ลูกคะชมพู่1ผลหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูกคะในถาดนับ1 2 3 3ลูกใช่ไหมคะก็วงกลมเลข3ไปนะคะ ทีนี้รูปที่เขามาให้รูปที่2นะคะ เครื่องชั่งที่2เนี่ยไม่ใช่ ชมพู่2ลูกนะ ที่เป็นสีเหมือนกันด้วยเพราะว่าอีกลูกนึงเนี่ยเป็นสีเขียวซึ่งสีเขียวมีขนาดเล็กกว่า นะคะทีนี้เนี่ยขนาดเล็กกว่าใหญ่กว่าไม่เท่าไหร่นะคะทีนี้เนี่ยในเมื่อชมพู่เนี่ยมันไม่ได้1ลูกเท่าเดิมมันเป็น3มันเป็น2ลูกฉะนั้นมันจะน้ำหนัก3ลูกแก้วไหม มันยังน้ำหนักเท่ากับ3ลูกแก้วไหมคะ ไม่แล้วนะคะเพราะว่ามันมีชมพู่เพิ่มขึ้นมาน้ำหนักมันก็ต้องเพิ่มมากขึ้น3ไม่ได้แล้วแล้วน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเป็น2ไหมล่ะ 2มันน้อยลงฉะนั้นน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นก็ต้องตอบ5ค่ะ นะ ต่อมาอันนี้คุณครูไม่รู้ว่าลูกอะไรเนี่ยลูก พุทรากับน้อยหน่าเหรออยากรู้จักน้อยหน่ากับพุทรานะอะน้อยหน่ากับพุทรา2ลูกรวมกันได้กี่ลูกแก้วคะนับ1 2 3 4 5 6เท่ากับ6ลูกแก้วนะคะ ทีนี้ เครื่องชั่งที่2เนี่ย เอา พุทราออกเหลือแต่น้อยหน่าถูกไหมเอาพุทราออกแสดงว่าน้ำหนักมันต้องมากขึ้นหรือน้อยลง มันก็ต้องน้อยลงน้ำหนักมันต้องน้อยลงสิเอาของออกไปน้ำหนักมันต้องน้อยลง แล้วน้ำหนักมันก็ไม่เท่าเดิมฉะนั้น6ไม่ได้แล้วนะ ก็เหลือ4กับ8อะไรคือน้ำหนักที่น้อยลงคะ4ใช่ไหมคะน้ำหนักที่น้อยลงก็คือน้ำหนัก4นะคะ หน้าต่อไปอันนี้หน้าสุดท้ายแล้วของวันนี้นะคะหน้าสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เขาบอกว่าให้วงล้อมรอบคำตอบและเติมคำตอบล้อมรอบคำตอบ ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเติมคำตอบนะคะ ข้อนี้ถามว่า เขาให้ทำอะไรกลองกลองไม่เอกกล่อง ทออีทีไม่เอกที่กล่องที่ ส่วนพวกนี้อ่านแล้วสะกดแล้วไม่ต้องสะกดแล้วนะคะหนักน้อยกว่า กล่องที่หนักน้อยกว่านะคะนักเรียนจะเห็นว่าทั้งสองตาชั่งเนี้ยแขนมันเท่ากันนะ แสดงว่า กล่องอ่ะหนักเท่ากับลูกแก้วตาชั่งใครตาชั่งมันนะคะทีนี้ถ้าเราจะสังเกตว่าอะไรหนักน้อยกว่า ก็ดูที่ลูกแก้วค่ะ ดูที่ลูกแก้วนะคะระหว่างตาชั่งฝั่งซ้ายกับตาชั่งฝั่งขวา ตาชั่งไหน มีลูกแก้วน้อยกว่าคะ ตาชั่งฝั่งขวาใช่ไหมคะมีลูกแก้วน้อยกว่าแสดงว่ากล่องทางขวาก็จะ หนักน้อยกว่าค่ะก็วงกลมไปนะวงกลมแค่ฝั่งนี้ก็พอเพราะว่าเดี๋ยวใหญ่โตไปมันจะเลอะเทอะนะคะเพราะ พอรออเพราะอะไรเอาเขียน จออัมจำนวน จออัมจำ นออัวนอนวล จำนวน ลูกแก้ว ลออูกอลูก กอแอวอแก้วไม่โทแก้ว ลูกแก้ว ลออูกอลูก กอแอวอแก้วไม่โทแก้วลูกแก้ว จำนวนลูกแก้วก็คือจำนวนลูกแก้วของฝั่งขวาแหละแต่ว่าคุณครูจะเขียนให้มันสั้นๆเนาะไม่ต้องเขียนยาวมากนะคะ น้อยกว่า นอยน้อยไม่โทน้อยกวอากว่าไม่เอกกว่า น้อยกว่า นอยน้อยไม่โทน้อยกวอากว่าไม่เอกกว่าน้อยกว่า ต่อมาข้อด้านล่างนะคะ สิ่งที่เบาที่สุดเขาไม่ใช่คำว่ากว่าแล้วเขาใช้คำว่าที่สุดเพราะว่ามันมีให้เลือกตั้ง3ตาชั่งใช่ไหมคะถ้ามันมี3ตาชั่งมันเปรียบเทียบไม่ได้นะคะ ก็จะมีกระเทียมนะคะกระเทียมอันนี้เป็นมะเขือพวงแล้วก็หอมหัวใหญ่นะ นักเรียนดูเบาที่สุดเบาเนี่ยลูกแก้วมากหรือน้อย ถ้าเบา ลูกแก้วก็ต้องน้อยฉะนั้นตาชั่งไหนลูกแก้วน้อยที่สุดคะ ตาชั่งกระเทียมตาชั่งมะเขือพวงหรือตาชั่งหอมหัวใหญ่ ตาชั่งกระเทียมนั่นเองก็วงไปที่กระเทียม นะคะเพราะว่ากระเทียมเบาที่สุดนะคะกระเทียมเบาที่สุด ก็ตอบเพราะอะไร จำนวน
จำนวน
จออำจำ
จออำจำ
นออัวนอนวล
นออัวนอน
จำนวน
จำนวน
ลูกแก้ว
แก้ว
ลออูกอลูก
วออูกอล
กอูแอวอแก้วไม่โทแก้ว
ก กอ
จำนวนลูกแก้ว
จำนวนลูกแก้ว
น้อยที่สุด
น้อยที่สุด
มันค่อนข้างยาวนะเดี๋ยวคุณครูค่อยๆแตกให้นะคะ นอยน้อยไม่โทน้อย ทออีทีไม่เอกเท สออุดอสุด น้อยที่สุด ต่อมานะคะข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เขาถามว่าผลไม้ที่หนักที่สุดนะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นที่เบาที่สุดใช่ไหมสิ่งที่เบาที่สุดเบาที่สุดเนี่ยก็จะเป็น ลูกแก้วก็จะน้อยที่สุดฉะนั้นหนักที่สุดก็จะเป็นลูกแก้วที่ มีมากที่สุดข้อไหนลูกแก้วมากที่สุดคะระหว่างมังคุด ส้มโอกับชมพู่
ส้มโอ
นะคะก็คือส้มโอหนักที่สุดนะคะ เพราะอะไร จำนวน จออำจำ
จออำจ
นออัวนอนวล
ำนออัว
จำนวน
จำ
ลูกแก้ว ลออูกอลูก กอแอวอแก้วไม่โทแก้วลูกแก้ว มากที่สุด มอากอมาก ทออีทีไม่เอกที่สออุดอสุดมากที่สุด อันนี้ก็จบของวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อคราวหน้านะคะในข้อ 7.3 นะโอเคสวัสดีค่ะ